ว้าว ดูนี่สิ นี่มันเกมผี ใช่แล้วครับคุณผู้ชมเราจะมาเล่นเกมผีกัน อ่าฮะใส่สากมาที่ คนขับรถ อือฮึ มันจะไปที่ใดที่หนึ่งนะ โอ้ อือฮึ เรารู้สึกว่าครอบครัวหมอนี่จะหายไปนะ อยู่กับ เจอไอ้ตัวนั้นแล้วมันก็หายไปเลยนะ อ๋อเราต้องตามหา โอเค เฮ้ย ตัวอะไรนั่นน่ะ ไปกับพี่มันนั่นไอ้ชิบหายแล้ว อุ้ย เหมือนแกล้งตกใจอ่ะ <laughs> อ่าฮะ เราตัวละครเราก็ยังขับรถไปต่อ มืดจังนะ เดี๋ยวแสงขึ้นไปหนึ่ง โอเค อันนี้คือหัน หันซ้ายหันขวาหันขึ้นหันลง เดินอืม เกมนี่นี่ มันเป็นเกมที่เราจะไม่สามารถตายได้ จะเป็นแต่เป็นฉากจำสแกร์ซึ่งต้องกดให้ทัน มันให้ทำอะไร ตัวนี้มีตัวสาบ สำรวจกันนะ ทำอะไรได้เนี่ย กดตรงนี้ได้หรือเปล่า หันไปเจอหรือเปล่า อืม มันจะขึ้นให้ครับ มันจะให้ขึ้นข้างบนเดี๋ยวสำรวจก่อน เสียงอะไรวะ ก็ เสียงเชี่ยอะไรเมื่อกี้ มองควายอะไรไอสัตว์ หัว หัว กลับมาเชี่ยอะไร ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยนะ โอ้ จับสแกนโง่ๆมาดิ กูกลัว ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ขึ้นข้างบนเลย มาดิ อัพโหลดด่าน ถ้าไม่ปิดติดบอกว่ามีโฆษณา มันให้ไปไหน อืม โอเค เกมผีน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าฮะ เปิดประตูได้ด้วย แม่งมันช้าชิบหายเลยเว้ย เสียงไม่อย่างหลอนเลยเว้ย ว้าว น่ากลัวมากเลย โอ้ เสียงนี่หลอนมากเลยครับ มึงมา มึงมา โอ้โห เสียงเอฟเฟกต์สุดอลังการ <laughs> กะไว้แล้วมันต้องโผล่มาแน่นอนตรงนี้ ไอสัตว์ไม่ได้กินกูหรอก อ่า เปิดได้ไหม อืม มันพูดอะไรวะ อืม โอเค ผ่านยากชิบหายเลย ปรับมุมมองได้แค่นี้เหรอ ดูโดดด่านใหม่ไป ห้องใต้ดิน กูกลัวมึงเหรอ เหมือนมันจะทำให้กลัว ว้าว น่ากลัวมากเลย เราออกได้แล้วนะ อ๋อ รู้สึกจะออกได้แล้ว เกมนี้ไม่น่ากลัวหรอกนะ มีจับสแกนหน่อยๆ ทำให้ตกใจเฉยๆ แต่หาโหลดได้นะ เกมนี้ โหลดมาเล่นกันได้ ก็สนุกดี ไปต่อกัน ตัวละครเรากำลังจะขับรถไปไหนสักที่นึง รู้สึกว่าตามหาภรรยายังไม่เจอกับลูกนะ อืม จอดรถลงข้างทาง หรือมันรถจะเสียหรือเปล่า หรืออะไร อ๋อ ชิบหายแล้วรถเสีย และนั่นก็วิ่งมาแล้ว โอ้โห ลำลำ แม่งลำมาเลยเว้ย จิกดูด ไม่ไง ไม่ได้กินกูหรอก ต้องทำอะไรต่อ ขับรถไม่ได้แล้วเหรอ แอนมาก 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 ว้าวมืดมากเลย ผมไม่เห็นอะไรเลย แอนมาก เชี่ยกูตกใจหมด เมื่อกี้ตกใจจริงนะคุณผู้ชมโอ้โห ไอสัตว์เล่นผีเผลอนี่หว่าผีขี้ขลาด ไม่เชี่ยนี่มันเล่นผีเผลอเว้ย ยังไม่จบเว้ย โอ้คำหยาบเยอะนะคลิปนี้ จะได้ลงหรือเปล่า เราลงห้องใต้ดินอีกแล้วนะ เฮ้ย ว่าไงจ๊ะ นี่กูรอดตายไว้ยังไงวะ เดี๋ยวคนไปจริงน่าจะโดนเด็กเด็กทับตายแล้วนะ ว้าว ตายไม่ได้ด้วย อือ น่ากลัวมากเลย ตรงนั้นอะไรอ่ะ ไปไม่ได้เหรอ อ๋อต้องลงชั้นใต้ดินนะ อ๋อ โอ้โห จัมสแกร์ไม่มี อัดคลิปอยู่ แป๊บนึง อ่าเราจะผ่านไหมครับคุณผู้ชม ตอนนี้คือไม่รู้สึกกลัวเลยนะ จริง มาดิกลัวที่ไหน ไปไปไป พี่เวนไม่กลัวมึงหรอกมาดิ ไม่รู้ไม่เห็น ปากไปเวน อุ้ย เอ้ยได้ได้เจอลูกเราได้เจอตัวละครลูกแล้วแล้วคุณผู้ชม เอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ เอาไอสัตว์แม่งเหลี่ยม แม่งโดนเหลี่ยมแทงด้านหลังไง ไอสัตว์ มึงเอาเอาลากกูไปอีก เอาเอาเฮ้ยลุกดิ จะตายนะ ชิบหายแล้วไงมึงยากแล้วแต่กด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  กดกดถีบแม่งเลย ตายเหรอตกหลุมเออเป็นไงสมน้ำหน้าเวนเลย มันจะขึ้นมาได้อีก เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ยังไม่จบเหรอ อืมยังไม่จบเลยคุณผู้ชม โอ้โหแม่งร้อนชิบหายเลยเว้ย เราก็ได้กุญแจมาแล้ว แม่งหลอนมาเสียงเนี้ยแม่งไม่ชอบเลย แฮ่ เฮ้ย ทำไง เราทำอะไรได้ ตรงนั้นลูกเราเออยืนอยู่ตรงนั้นด้วย แต่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย อะไรทำอะไรต่อ ตอนนี้คือไม่กลัวแต่งง อ่า กินหาพ่อ กูไม่ได้สุดกลัวมึงเลย มันให้ เหมือนมันให้หาอะไรมาใส่นะ เออมัน เออ งงไปหมดแล้วว่าเล่นเกมผีไม่ค่อยผ่านเพราะแบบนี้แหละ ฮะ <laughs> เออ ไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน ยังทำอะไรไม่ได้ดูเหมือนต้องกลับไปอะไรก่อนหรือเปล่า แล้วลูกเรา แม่งบ่นเชี่ยอะไรวะ ตรงนี้มีห้องด้วยนะ มันให้ทำอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันอาจจะให้หาอะไรก็ได้นะ ผมไม่เออไม่รู้เว้ย ตรงนั้นมีประตูอยู่แต่ออกไม่ได้เว้ย มันไปไม่ได้ สุดแค่นี้เหรอ มันสุดแค่นี้วะ อ่า ผมว่าผมคงเล่นไม่ผ่านแล้วล่ะ ก็ จะ บ่นดิ เออผมว่าผมคงไม่ผ่านแล้วด่านนี้ เดี๋ยวได้ข้อมูลหรืออะไรเล่นเก่งๆก่อน เดี๋ยวผมต้องไปหาทำอะไรก่อนสักอย่าง แบบอ่าเดี๋ยวต้องเซียนกว่าเกมนี่เดี๋ยวมาเล่นให้ดูแต่ผมคงไปเล่นไกลแบบ ต้องแบบเรียนรู้สักหน่อย ไม่งั้นกูไม่ผ่านนะผีไม่กลัว กลัวแม่งต้องไขปริศนาอีกเยอะเลย ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ใครที่เข้ามาชมคลิปก็ขอกราบขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละ ไปละ